สวัสดีครับก็ห่างหายกันไปพอสมควร สองสัปดาห์เต็มๆมาดู เอ่อ หญ้าที่ผมเอาขึ้นไว้นะฮะที่ สองสัปดาห์พอดีนะพอดี มาดู ว่ามัน ย่อยไหม ก็นะฮะบางส่วนเนี่ยผมเอาขึ้นมาก็ขึ้นไว้มันก็จะแห้งนะไอ้ส่วนที่มันติดอยู่กับพวกนี้มันก็จะมีช่วงด้านบนนะฮะมันจะขึ้นมา เอ่องอกงอกขึ้นมานะฮะ ก็สุดท้ายด้านในในล่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นตัวปุ๋ย เนี่ยสองสัปดาห์ที่ที่เห็นนะฮะ เริ่มมีสีแล้วเดี๋ยวข้างในข้างล่างยังมีอยู่อีกสองสามกอเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นมา วันนี้ฮะตัวตรงนั้นเห็นไหมครับ <coughs> อยู่ในร่มมันก็จะออกเขียวๆหน่อยแต่จริงๆมันเป็นหญ้าขึ้นอยู่ทางด้านบนนะหญ้าตัวนี้จะใบมันจะคมๆนะ ลงมันจะบาดแขนบาด เอ่อท้องบาดอะไรพวกนี้ฮะจะเป็นรอยแสบๆ <coughs> ใบเขาเล็กๆผมไม่ทราบชื่อจริงๆว่ามันเป็นหญ้าชนิดไหน เนี่ยฮะก็เดี๋ยวก็จะเอาขึ้นแล้วก็ลองดูกองกันนะว่า ว่าจะเป็นยังไงบ้างเพราะว่า อยากให้รู้ว่าบางทีเราเห็นว่ามันมันไม่สามารถที่จะย่อยได้นะแต่ความจริงมันก็ย่อยได้นะถ้าเราจับกลับกองมันบ่อยๆอ่ะมันมัน มันใช้ได้หมดไปดูแล้วนะคือไม่จำเป็นต้องหญ้าแห้งอ่ะคือช่วงนี้มันช่วงฤดูฝนเนี่ยมันก็เลย หญ้ามันก็เลยไม่ตายถ้าเป็นแดดออกจริงๆพวกนี้มันจะแห้งหมดอ่ะเนี่ยฮะมันจะมีงอกอยู่บ้างขาวๆแต่ว่าเดี๋ยวก็เรากลับกองไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะเอ่อจะตายเองนะฮะ ความเอ่ออัดเราจะขึ้นกองไปเรื่อยๆนะ เออเขาก็จะจะตายของเขาเองนะเห็นดูไม่ได้เยอะนะสังเกตดูนะอย่างกองนู้นสีเขียวๆนั่นก็ไม่เท่าไหร่เดี๋ยวผมก็ เอ่อเอามา เนี่ยฮะดูกองกองนี้นะเห็นไหมผมก็เอามาขึ้น มันก็ยังเป็นกองหญ้ากองอะไร แต่มันก็ย่อยสลายไปเยอะนะอย่างพวกรากมันพวกอะไรเนี้ย อ่ะนี่เอาขึ้นมาใหม่กันแล้วฮะเนี่ยฮะดูกองนี้ผมเอาขึ้นกองแล้วนะลากจากไอ้ที่เมื่อเมื่อสักครู่เนี้ยเอาขึ้นมาไว้ตรงนี้แล้วนะ เนี่ย เห็นไหมก็สังเกตดูนะด้านล่างเขาจะดำนะก็คือ เอ่อ <coughs> ย่อยสลายอันนี้ผมเอาขึ้นมาใหม่ ที่เห็นอยู่ที่ลอยน้ำอยู่นะฮะเนี่ยขึ้นใหม่ก็ เดี๋ยวก็ว่าใช้คอเขาแห้งเนี่ยก็ใช้ฝั่งเนี้ยทับลงไปทั้งสองด้านเนี่ยขึ้นทับให้หมดเลย <coughs> เขาก็จะย่อย เป็นดินเป็นดินปุ๋ยที่เรามาใช้ ในการเกษตร เนี่ยฮะซึ่งจริงๆเราก็ไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยซื้ออะไรเราก็ลงทุนแค่มูลวัวแค่นั้นเองนะที่เอามาใช้อยู่อย่างนี้ฮะน้ำพวกนี้ผมว่าดีกว่าตาหญ้าป้อง อย่างพวกนั้นอีกนะหญ้าขนนะฮะอันเนี้ยหญ้านี้คือเขาย่อยมาอาจจะเป็นเส้นใหญ่แต่ว่าถ้าเรากลับไปเรื่อยๆนะเขาก็ย่อยสลายได้อาจจะใช้เวลา อย่างเปลือกทุเรียนผมยังใช้ได้นี่อันนี้ต้นก้ามปูฮะที่เราใช้เอ่อเอามาหมักกันอยู่ใหญ่อยู่แล้วก็ต้นเออแล้วก็ต้นอ่า หูควางเมื่อกี้ต้นหูควางเนี่ยฮะมาดูกันนะเอาไว้เดี๋ยวผมจะอัพให้ดูเรื่อยๆว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรางั้นดูอีกสองสัปดาห์ฮะมาดูกันเดี๋ยวว่าว่าจะเป็นยังไงก็ช่วงนี้ก็ขึ้นทับๆกันไว้ก่อนนะครับ นี่ครับผมก็ขึ้นมาแล้วนะเห็นไหมฮะ นะที่โล่งๆเห็นกันเมื่อกี้เรียบร้อยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็ ชุดนี้ก็ขึ้นมาร้อยเขาขยายพันธุ์อีกทีครับผม ครับสุดท้ายนี้ก็หวังว่าคลิปคงมีประโยชน์นะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับการกดติดตามและการรับชมสวัสดีครับ